เก้า สิบ หาเลยเปล่า
ตัวหา
ไหนไหนไหน
เดี๋ยว
ไม่มี มีที่ไหน
หมาอะไร
อ้าว ไม่มีอ่ะหายไปไหนอ่ะ
Bm and Porsche
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เล่นซ่อนอะไร
ใช่ วันนี้เราจะมาให้เล่นซ่อนแอบกันนะครับ ให้มาม่านะคะ เป็นคนซ่อนนะ แล้วก็ให้เบลลี่กับโปเช่นะคะ เป็นคนหา
ดีไหม
ด
ไม่ดีไม่ดี
ี
เอาทำไมอ่ะ
อยากให้หมามาไปโคหา
ให้หมาเอาอย่างนี้ให้หมามาซ่อนก่อน เดี๋ยวเธอสองคนหา โอเคป่ะ แล้วก็ตาสองคนซ่อนเดี๋ยวหมามาหา โอเคไหม
โอเค
ได้ได้ เราไปซ่อนกันเลย
ไปอย่างนี้นะครับ เราจะ
เราจะให้หมามาไปซ่อนก่อน
จะไป ใช่ เราจะไปให้หมาไปซ่อนก่อน ซ่อนไหนซ่อนไหน
เราเราไม่ซ่อนตู้
อะไรนะ
ไม่ซ่อนในตู้นี้เราจะไม่
อ่าโอเค เอามามันมันเบสิกเกินไป
เบสิกเหรอ นี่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 
ไหนไหน
โอเคปะ ดูดูมามา ใช้วิชาดอน ไอ้ปิดให้หน่อย โอเคไหม
โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่างเนียนอะ
พอแล้วนะ
มา มามาเงียบเงียบน่ะ
โอเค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 
ให้น้องนับเลขหนึ่งถึงยี่สิบอยู่นะครับ ครบยัง
ยี่สิบอาจิ
อ่า ไปหากันไปหาห้องนี้ก่อน ไปหาห้องนี้ก่อน ไปหาห้องตรงนี้ก่อน มาเร็วมาเร็ว ดูสิมีหมาหมาอยู่หรือเปล่า
ว่าตอนนี้หมาอยู่หรือเปล่าไม่มี
นี่ดูดูดู
ไม่มี
ดู
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะครับ
ใช่ นี่ในในตู้มีเปล่าในตู้มีในตู้มีเปล่า
คิดว่าไม่มี
ไหน ไม่มีตู้นี้ตู้นี้ตู้เนี้ย
คิดว่าไม่มีอีก แน่นอนผมจะเป็น นี่นะ
โอ้ยไม่มียังไม่มียังไม่มีไปดูห้องน้ำไปดูห้องน้ำ
มีเจ้าตัวด้วยนะ
ห้องน้ำ เอ้ยมีไหม โอ้ย
ไม่มี
ไม่มีเลย
ผมคิดว่าอยู่
นี่มา
นี้
ไหนไหนคิดว่าอยู่ในห้องไหน อ่ะไปดูห้องน้ำห้องนี้ก่อนไปดูห้องน้ำห้องนี้ก่อน
นี่ สวยอ่ะ
อืมไม่มีนะครับ นี่ห้องสุดท้ายแล้ว
นี่ ห้องน้ำของมันนี้
ในตู้นี้มีไหม
นี่ผมคิดว่าอยู่ในนี้
อ่ะลองเปิดดูลองเปิดดู ลองเปิดดูดิ
ไม่ได้เปิดให้เบลลี่
<laughs> เพราะที่กลัวเหรอ ไม่มีแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ว่าอยู่นี่
ในตู้พี่ไหม
ต้องมี
เฮ้โอ้ไม่มีเลย เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน อยู่ไหนอยู่ในเต็นท์หรือเปล่า มีเปล่า ไม่มีเลยนะครับ ทำไงดีหมาม่าอยู่ไหน
ว่าอยู่นี่
เอ้ย ไม่มี
อะไรนี่
นี่เหรอ ไม่มีนะครับ
ไม่ใช่
ไม่มีอ่ะ หมาม่าหายไปไหนโบเช่ เดี๋ยวเราไปดูดูใหม่ดีกว่าไปดูห้องนี้ใหม่ เหมือนพี่ยังจะได้ยินเสียงอึ้งอะไรอยู่ในห้องนี้นะ มีหรือเปล่านี่ อยู่ในหมอนหรือเปล่า ได้เสียงไหม อยู่ไหนอ่ะ ลองเปิดดูดิ นี่โมเช่เจอมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ออกไปไม่ได้ช่วยหน่อย โอ๊ย ขอบคุณค่ะโอ๊ยขอบคุณค่ะโอ๊ย
ร้อนไหมข้างในร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะแต่ตื่นเต้นมากเลย เย้หาเจอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะให้พวกเราสามคนนะไปแอบนะครับแล้วก็ให้มาม่านะครับเป็นคนหา
ดีปะมาให้พี่ Bm กับ Porsche แอบเดี๋ยวเบลลี่กับหมาม่าหาโอเคไหม โอเคไหมโอเคไปเลย สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ หาอะไรเปล่า ไปหาอะไรกัน เร็ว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 ไปสิ เปิดเปิดประตูประตูประตู อ้าวยังไม่ต้องหาเลยขอโทษ เออมาดูวิวเหรอคะโอเคโอเค อาร์ บี เอ็ม ดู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 
ไม่มี
หาหาหา
ไม่มีค่ะ ไม่มีจ้ะ
แหมเขาไม่ซ่อนที่นี่หรอก
ในนี้ไม่มี
ดูดิดิแอบตรงนี้หรือเปล่าผ้าม่าน
ไม่มี
หาดูก่อนเปิดดูไปดู
มันไม่มี
มีไหม มันไม่มีหรอคะไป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 ดูเร็วเร็วเร็วหาดูหาดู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 หาดูดู เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
เดี๋ยว
ไม่มีนี่มีที่ไหน
หาอะไร
อ้าวไม่มีอ่ะหายไปไหนอ่ะ ห้องดูดูสิแอบอยู่ตู้เย็นหรือเปล่า แอบตู้เย็นหรือเปล่า ลูลู หาหายไปไหนตู้เย็นแน่เลยตู้เย็นแน่เลยไปดูดิเปิดในตู้เย็นป่ะแอบอยู่ในตู้เย็นไหม แอบไปดูดิ โอ้โห
มะเปล่า
น้ำเปล่า ไม่มี
มีแต่นมด้วย
ไม่มีเลย แล้วตู้นี้หรือเปล่าคะตู้นี้หรือเปล่าคะ
ไม่มี
อ้าวไม่มีเลยอ่าพี่บีเอ็มหายไปไหนเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรขยับขยับดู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 ดิมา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  มาดูสิอะไรขยับขยับอยู่ตรงนี้ ตัวอะไรอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ แอบสักเนียแล้วนะ เอ๊ะซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่มีคนอยู่เลยอ้าวอ้าวไปเล่นซ่อนอยู่ตรงนี้อ้าวตัวอะไรเนี่ยเจอแล้วค่ะ